เมื่อกี้เราตั้งอบไว้อยู่ที่สิบสี่ใช่ป่ะ
สิบสี่ครับ
มันขึ้น สิบสามจุดเก้า ปุ๊บ มันก็ตัดดับเลยพอนี้เราจะเอาออกเรากดปุ่มหยุดก่อน
ครับ
ให้เป็นหยุดใช่ไหมครับตัวนี้หยุด
หยุด ครับ
แล้วก็เอาออก กด เอาออก ตัวทุกตัวจะทำงานนะ ตัวนี้ทำงานใช่ป่ะ แต่ข้าวจะไม่ออกจนฝ่าเราจะโยกตรงนี้ โยกตัวนี้ขึ้น นี่ นี่มาแล้วเห็นปะนี่ ข้าวเราก็แห้งได้ตั้งได้ดังใจ ข้าวสะอาดขึ้นเพราะว่ามันเป่าขี้รีบออกข้างบนด้วย
ครับ
ข้าวจะแห้งขึ้นเนี่ยดอกเยอะดอกหญ้าก็ไป แม้แต่แป๊บเดียวเองสิบนาทีมันไม่แห้งกว่ากันเท่าไหร่หรอกแต่อินเวอร์เตอร์เนี่ยตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์เราเริ่มต้นตอนแรกถ้ามันถ้าไฟมันไม่พออ่ะมันใส่หกสิบไม่ได้นะหกสิบจุดศูนย์ศูนย์นะเราก็รีลงมาเหลือสักห้าสิบ
ครับครับ ถ้าเหลือห้าสิบ
มันจะ run ได้ขึ้น
ไม่ไม่ถ้าถ้าเราทิ้งไว้ที่ห้าสิบอะ
ก็ไว้เปิดเครื่อง
วันละ
run เครื่อง คือจริงๆต้องใช้หกสิบของพี่อ่ะ
อ๋อต้องใช้หกสิบ
ต้องใช้หกสิบ
แล้ว
ที่เริ่มเมื่อกี้ได้สี่สิบกว่า
ไม่ไม่ที่ดีกว่าไว้สตาร์ทไฟไม่พอ
ตอนสตาร์ทนะ
ไฟไม่พอ
ครับ
เหมือนโวลต์มันตก การมันกระชากไงเครื่องมันจะ error ตัวนี้มันตัวแปลงแปลงไฟเข้าไปในระบบ ถ้าตัวนี้ไม่จ่ายไฟเข้าไปในระบบระบบก็ตัดไง พอไหมพอไหมพอแล้วก็มืออุดเลย
มือหนึ่ง
คือข้าวสวยข้าวเหนียว
เอาข้าวสวยข้าวสวย
อันนี้ข้าวสวยเหรอทำไมเม็ดเป็นอย่างเงี้ย
ครับ เป็นข้าวปลากามปืนเป็นคนละพันครับ
ข้าวอะไรนะ
ข้าวปลากามปืนเป็นข้าวเฉพาะกิน
คืออะไรปากกา ข้าวปากกาปืน
ใช่ภาษาเขมร
เป็นข้าวเจ้านะ
ข้าวเจ้าเหรอทำไมเปลือกหนาอย่างเงี้ยอ่ะเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว
ครับ
ปากกากำปืนหน้าตาไม่เคยกิน
จะนุ่มกว่าหอมมะลิ
มันออกไปไงหวาน หวานหอมกรอบ
นะ นุ่มกว่าหอมมะลินุ่มกว่าหอมมะลิแต่มันจะความหอมมันจะน้อยกว่านิดนึง
ไม่ใช่ ปากกากำปืน
ปากกาอำปืนอำ
ปากกาปืนอำด้วย
ไม่ปากกาอำปืนไม่
ปากกาอำปืน
ปืนปืนรอลิ
ซื้อต่อสักกระสอบได้ไหม ซื้อสักกระสอบไปสีกินอยากรู้ ข้าวนาปีป่ะ
มัน อันนี้เป็นเป็นข้าวเก่าแต่ข้าวใหม่เนี่ยต้องนึ่งเพราะว่ามันนุ่มมาก
ไม่เป็นไรผมมีหม้อ ผมมีหม้อ ผมมีหม้อหุงข้าวหุงข้าวนุ่ม
ครับ
อ๋อต้องนึ่งใช่ไหม อ่ะแล้วกินยังไงข้าวนึ่ง
อ่า ไม่ไม่คือถ้าข้าวใหม่อันนี้มันเป็นข้าวเก่า
อ่า
อันนี้ข้าวห้าปีแล้วนี่เลย
ไม่เป็นไร ลองดู
แล้ว
ทุกวันนี้กินข้าวหมาอยู่เลย
โอ้โห
ข้าวแบบ ข้าวกอขออ่ะแข็งๆอ่ะ
อันนี้นิ่ม
ปลูกเองไง ปลูกเองก็ต้องกินให้ได้
อ๋อ
เอาข้าวพันธุ์อะไรมาปลูกก็ต้องกินให้ได้ไง
ครับครับ
ก็ขอสิบสามไม่ได้ปลูกหอมมะลิไม่ปลูกปลูกข้าวเราต้องกินข้าวนั้น ประชดตัวเอง ไม่มีข้าวกินก็ต้องกินข้าวหมาข้าวแข็งโป๊กเลยแต่ข้าวแข็งเนาะ ข้าวเราแข็งแข็ง
เออ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องอื่นเพิ่มเติมให้ดูเดี๋ยวให้มีข้าวแค่นี้เนี่ยพอเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้แล้วก็หยุดเลยนะหยุดก่อนนะให้มีข้าวในระบบหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวสอนใหม่เพราะว่าจะไม่มีข้าวเลยเดี๋ยวเครื่องมันร้องไง อ่ะเดี๋ยวภาพไปก่อนอ่านี่เดี๋ยวอธิบายก่อนเบื้องต้นเนาะอ่ะ ฝาครอบแล้วค่อยครอบแล้วกันครอบครอบเลยไหม จริงๆเดี๋ยวเริ่มใหม่ผมอยากให้ดูนี่ตัวที่มันจะเนี้ยถ้าคุณน้าลืมทำเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้ดูดูนี้นะ อุปกรณ์นะ